เข้าสู่นะครับเรื่องที่2นะครับก็คือ New Normal นะครับหรือว่าพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคนะที่เปลี่ยนแปลงไปหลังยุคโควิด -19 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูถอดบทเรียนธุรกิจสื่อดิจิทัลและก็แบรนด์ทั่วโลกนะครับเรียนรู้อะไรจากโควิด -19 จากคลิปวิดีโอนี้นะครับพฤติกรรมหลังยุคโควิด -19 ถอดบทเรียนธุรกิจสื่อดิจิทัลและแบรนด์ทั่วโลกเรียนรู้อะไรจากโควิด -19 โควิด -19 แพร่ระบาดไปกว่า 210 ประเทศทั่วโลก ลากยาวมา 4 เดือนชัตดาวน์ธุรกิจไปเรื่อยๆ แทบไม่มีธุรกิจไหนที่แบบไม่ได้รับผลกระทบเลย แม้แต่อุตสาหกรรมโฆษณาและสื่อก็ได้ผลกระทบเช่นเดียวกัน นะ WPP นะครับ สั่งตัดเงินเดือนนะครับ Omnicom นะเตรียมใช้มาตรการควบคุมค่าใช้จ่าย แบบนี้ครับ หรือว่าบริษัทเริ่มจำกัด โฆษณาและ สื่อออฟไลน์เริ่มโดนตัดหายไปแล้วครับ 61% วางแผนปรับกลยุทธ์ระยะสั้น 14% เริ่มโยกงบโฆษณาออฟไลน์ไปใช้ในสื่อออนไลน์ เปลี่ยนแล้วนะ ดังนั้นโควิด -19 จะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของผู้คนไปเลยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ 88% ติด โซเชียลมีเดียเลย อยู่บนออนไลน์ เริ่มเป็นสังคมก้มหน้ามากขึ้น บริโภคออนไลน์เยอะขึ้น การซื้อของออนไลน์เพิ่มขึ้น 600% เนี่ยครับ อีคอมเมิร์ซเริ่มแพร่หลาย นะ ออเดอร์ล้นนะ หนึ่งก็คือมี DNA พร้อมปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทำงานรูปแบบ Agile คล่องตัวรวดเร็วปรับเปลี่ยนไว นะ Media Mix TV และออนไลน์รวมกัน นะช่วยกันทำดิจิตอลสื่อดิจิตอลกลายเป็นสื่อหลักไปแล้วในปัจจุบัน นะเอเจนซี่ก็ต้องมีการปรับ Business Solution ใหม่ นะครับ มี Solution ที่ตอบโจทย์ลูกค้าในด้านการขายโดยเฉพาะ e-commerce นะโฟกัสไปที่กลุ่มลูกค้า นะครับแล้วก็ ต่างๆที่น่าสนใจนั้นเราต้องเตรียมวางแผนใน post COVID-19 ให้ได้ นะครับอันนี้สำคัญนะก็คือในโลกยุคปัจจุบันนะครับหลังโควิด -19 อ่ะสิ่งต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากพฤติกรรมเดิมที่เราเคยใช้ในอดีตและเราลองปรับเปลี่ยนในช่วงระยะเวลา หลายๆเดือนที่ผ่านมาครับของยุคโควิด -19 อ่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ครับก็เป็นลักษณะของ New Normal นะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเรามาดูนะครับพฤติกรรมการใช้สื่อในแต่ละ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคโควิด -19 คือยุคปัจจุบันของเราจากการเก็บข้อมูลนะครับของ Visual Capitalist นะครับ Media Consumption in the Age of COVID-19 นะ COVID-19 นะครับเขาบอกว่าการบริโภคสื่อครับของผู้บริโภคนะ ถ้าเป็น Gen Z นะครับ คือรุ่นเด็กอะ Gen Z ตั้งแต่อายุ 16 ถึง 23 ปีครับ จากการเก็บข้อมูลอะ ปรากฏว่าคน Gen Z นะครับ เขาจะบริโภคสื่อผ่านทางออนไลน์วิดีโอ 51% รองลงมาเป็นออนไลน์ทีวีแล้วก็สตรีมมิ่ง 38% นะครับ ลดหลั่นลงมา แล้วก็เป็นวิดีโอเกม 31% นะครับ พอเข้าสู่ คน Gen Y ครับ ยุคMillennials นะครับ คน Gen Y คืออายุ 24-37 ปี Gen Y อ่ะ จะใกล้เคียงกับ Gen Z เลยครับ ก็คือบริโภคสื่อในออนไลน์นะครับ เป็นออนไลน์วิดีโอเยอะสุด 44% นะครับ รองลงมาก็เป็นออนไลน์ทีวีก็สตรีมมิ่ง 41% และก็เป็นออนไลน์ press 36% ก็คือเป็นอ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ต่างๆ ที่ไม่ได้เล่นเกมเหมือน Gen Z นะครับ แต่ Gen Y ก็จะเริ่มเป็นออนไลน์ press อ่านบทความต่างๆด้วย แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันของคน Gen Y และ Gen Z ก็คือ นิยมบริโภคสื่อในรูปแบบของออนไลน์วิดีโอมากที่สุด พอคน Gen X นะครับ อายุ 38-57 ปี โดยกลุ่มส่วนใหญ่จากการเก็บข้อมูลนะครับ ปรากฏว่าคน Gen X น่ะ ชอบดู broadcast ทีวีมากกว่า คือดูทีวีมากกว่า 45% เยอะที่สุดนะครับจากการเก็บข้อมูล รองลงมาคือเริ่มดูสื่อออนไลน์ที่เป็นออนไลน์ทีวีสตรีมมิ่ง 38% แต่เป็นออนไลน์ที่ไลฟ์สดของทีวีนะครับ แล้วก็เป็นเรดิโอ 38% มาเป็นออนไลน์ที่เป็นวิดีโอคลิป 35% แต่เราสังเกตเนี่ยว่าคน Gen Z กับคน Gen Y ครับ นิยมดูคลิปวิดีโอที่ไม่ได้เป็นแบบไลฟ์สดนะ เป็นคลิปวิดีโอมากกว่า แต่คน Gen X อาจจะไม่ได้นิยมดูคลิปวิดีโอ เขาจะชอบดูแบบไลฟ์สด หรือดูแบบเป็นทีวีมากที่สุด แล้วรองลงมาค่อยเป็นสตรีมมิ่งแทน นะครับ ถ้าเป็นยุคคนกลุ่มที่เป็น boomer baby boomer นะครับ อายุ 57-64 ปี นะครับ baby boomer นะครับ จะชอบ broadcast ทีวี 42% เช่นเดียวกับคน Gen X เพราะรุ่นใกล้ๆกัน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะชอบดูทีวีมากกว่า แล้วก็ถัดมาคือไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ 24% เนื่องจากว่าอาวุโสแล้วอะครับ ก็อาจจะแบบชอบดูแบบ slow life อยู่เฉยๆแล้ว นะครับรองลงมาก็เป็นอ่านออนไลน์ press นะเป็นออนไลน์ press 15% แล้วก็เป็นเรดิโอ นะอีก 15% ดังนั้นจากที่งานวิจัยในสื่อให้ครับ สังเกตนะว่าพฤติกรรมของการใช้สื่อครับในแต่ละ generation อะในยุคโควิด-19 ที่เก็บมาสังเกตเห็นว่า ก็จะเริ่มมีการใช้เป็นออนไลน์เยอะขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น Gen Z Gen Y ใช้ออนไลน์เลยที่เพิ่มขึ้น นะครับส่วน Gen X และ Baby Boomer ครับยังใช้ทีวีแต่ว่าก็เริ่มมีการใช้ออนไลน์เข้ามาแล้ว นะครับอันนี้ครับก็จะเป็นการพฤติกรรมที่มีการต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงไปนะของการใช้สื่อในแต่ละ generation ในยุคโควิด -19 นะครับ ดังนั้นเรามาสำรวจดูนะครับว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคโควิด -19 ครับ ชวนสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคยุคโควิด พลิกกลยุทธ์มัดใจลูกค้านะครับอันแรกคือ low involvement ก็คือสินค้าที่ใช้ความพยายามในการซื้อน้อยก็คืออาหารและเครื่องดื่มสุขภาพความงามของใช้ในบ้าน พฤติกรรมและการตัดสินใจของผู้บริโภคครับ ถ้ารายได้น้อยกว่า 30,000 ใช้จ่ายน้อยลง สินค้ายอดที่หล่นลงมาคือพวกเบียร์พวกอะไรเงี้ยจะไม่นิยมซื้ออยู่แล้วในช่วงโควิด -19 แต่ถ้ารายได้บ้านที่มากกว่า 30,000 จะใช้จ่ายเท่าเดิม คนรายได้น้อยใช้จ่ายน้อยลง คนรายได้มากใช้จ่ายเท่าเดิม สินค้าที่ยอดพุ่งก็คือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยารักษาโรค เชิงการแพทย์กระดาษชำระ เครื่องซักผ้าอุปโภคบริโภคต่างๆยอดที่ร่วงสินค้าที่ร่วงเนี่ยก็คือเบียร์ หรือสิ่งอื่นๆที่ยังไม่ได้จำเป็นในการดำรงชีวิตอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ธุรกิจต้องทำก็คือไม่ควรที่จะหยุดทำการตลาดออนไลน์ ออฟไลน์สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวสร้างการรับรู้และก็ภักดีต่อแบรนด์กระจายสินค้าทุกช่องทาง นะครับพัฒนา e-commerce ในรูปแบบของ call to action ก็คือ call ปุ๊บทำให้เลยอ่ะ อันนี้สำคัญนะครับถ้ามาดูที่เป็นสินค้าที่เป็นแบบ high involvement ก็คือสินค้าที่ต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อ ที่ไม่อยู่ในปัจจัย4ละข้างบนเป็นปัจจัย4ไงคือไม่ต้องใช้การตัดสินใจซื้อน้อยหมายความว่าไม่ต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่เพราะไงก็ต้องซื้ออยู่แล้ว ถ้าเป็น high involvement ก็คือสินค้าที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆก่อนถึงจะตัดสินใจซื้อได้เช่นรถยนต์อสังหาริมทรัพย์เครื่องใช้ไฟฟ้าประกันภัยโทรศัพท์มือถือการท่องเที่ยว ถ้าคนที่มีรายได้น้อยกว่า 40,000 นะครับลดหรือหยุดไปก่อน เน้นที่ความจำเป็น นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่มีรายได้ 40,000 บาทมากกว่า 40,000 บาทจะกลับมาซื้อภายใน 1 ปี เน้นความคุ้มค่า นะครับสิ่งที่ธุรกิจต้องทำก็คือใช้การสื่อสารที่แตกต่างกันอันนี้สำคัญนะครับกลุ่มที่มีรายได้น้อยเราจะเน้นให้เห็นความจำเป็นกลุ่มที่มีรายได้มากเราจะเน้นให้เห็นความคุ้มค่ากับการลงทุนการลงเงินซื้อสินค้าและบริการต่างๆจะคุ้มค่าแค่ไหนอันนี้กลุ่ม target ที่ต่างกันการสื่อสารแบรนด์สินค้าในการจะโฆษณาจะต้องต่างกันนะในแต่ละกลุ่มนะครับผลักดันสินค้านะครับที่มีมูลค่าไม่สูงเพื่อกระตุ้นยอดขาย โปรโมชั่นยืดหยุ่นเช่นผ่อน 0% ส่วนลดพิเศษอย่างเงี้ยครับ Retail and Service ธุรกิจค้าปลีกและบริการ เช่น ร้านขายของชำ ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร บาร์ ฟิตเนส ห้างสรรพสินค้า กลุ่มสินค้าที่ใช้จ่าย น้อยลงก็คือเนื่องจากเราไม่ออกจากบ้านน้อยลงอยู่แล้ว ดังนั้นปั๊มน้ำมันน่ะ น้อยลงแน่นอนนะครับ รายได้ที่เข้าก็น้อย ถ้าน้อยลงมากเลยก็พวกที่ยังไม่ได้จำเป็นในชีวิตนะครับ การพักผ่อนหย่อนใจ พวกการดูหนัง ภาพยนตร์ในโรงหนังอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นการนวดหน้าสปา การเล่นฟิตเนส การกินอาหารในข้างนอกที่เป็นรวมกันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับ จะเป็นกลุ่มสินค้าที่ใช้จ่ายคือน้อยลงคือน้ำมัน น้อยลงมากคือสิ่งเหล่านี้ นะครับ ดังนั้นสังเกตเห็นว่าหลังโควิดอ่ะจะกลับมาใช้จ่ายกลุ่มต่างๆเหมือนเดิม ยกเว้นกลุ่มที่เป็นไลฟ์สไตล์และสุขภาพอ่ะ จะกลับมาใช้จ่ายมากขึ้น หมายความว่าเมื่อหลังจบโควิด-19 สิ่งที่ ผู้บริโภคจะแคร์คือการดูแลตัวเอง การทำตัวเองให้แข็งแรง การทำสุขภาพให้ดี การรักษาความสะอาดต่างๆจะมากขึ้น ดังนั้น Healthcare สุขภัณฑ์ หรือว่ายารักษาโรค หรือว่าฟิตเนส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยจะมีพลังมากขึ้นนะครับ และการป้องกันตัวเองจะมากขึ้น เปลี่ยนจุด โฟกัสใหม่ ในการรักษาธุรกิจ เช่น เพิ่มบริการ Delivery เน้นความสะอาดมากขึ้นเพื่อรักษาฐานลูกค้า โดนนะครับ ห้างสรรพสินค้านะครับและร้านกิจกรรมเพื่อสุขภาพที่มีทำเลใกล้กันควรวางแผนสิ่งที่เกิดขึ้น หลังโควิดร่วมกัน เช่นส่วนลด พิเศษสำหรับสมาชิก วางแผนการสื่อสารร่วมกันเพื่อดึงคนเข้ามาใช้บริการ แต่ในความหมายครับในยุคโควิด -19 อ่ะมันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับหลังโควิด -19 อ่ะเศรษฐกิจก็ยังชะลอตัวยังไม่ได้ดีเหมือนเดิมดังนั้นต้องมี curve ในการจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆนั้นแต่ละธุรกิจจะต้องช่วยกัน ในการทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราจากการเก็บข้อมูลนะครับของ Priceza นะครับของ Priceza นะครับ Top 10 นะครับของสินค้านะครับประเภทสินค้าที่มีคน search เยอะที่สุด เก็บในช่วงโควิด -19 นะครับเปรียบเทียบในช่วงเดือนมีนาถึงเมษาปี 2020 เปรียบเทียบกับช่วงมกราถึงกุมภาปี 2020 เราสังเกตนะครับปรากฏว่าสิ่งที่เปรียบเทียบปรากฏว่าการเจริญเติบโตของการค้นหาสินค้าเหล่านั้นนะครับปรากฏว่า consumer food consumer goods นะครับเยอะที่สุด ก็คือผู้บริโภคสินค้า ทั่วๆไปในการซื้อของนู่นนี่นั่นที่เป็นปัจจัย 4 ต่างๆ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับ Health and Beauty นะเครื่องสำอางหรือว่าการบำรุงผิวหรือสุขภาพต่างๆ ก็จะมีคนค้นหาเยอะขึ้น หนังสือเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ electric คือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะเนื่องจากอยู่บ้านกันนาน ก็ต้องซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาช่วยนะครับ คอมพิวเตอร์ เฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้านต่างๆ สังเกตดูนะสิ่งที่ลดลงเลยครับ แบบเยอะมากๆเลยอ่ะ ก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ปัจจัย 4 หรือสิ่งที่ไม่ได้เอื้อในการทำงานเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ลดลงเลยในที่นี้คือสมาร์ทโฟนนะครับ ลดลงในนี้อาจจะเนื่องจากว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ดังนั้นการจะซื้อสมาร์ทโฟนใหม่อาจจะไม่ได้สิ่งจำเป็นณเวลานี้ก็ได้ สนามกีฬาพวกสปอร์ตนะครับ สัตว์เลี้ยง outdoor อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ลดลง แฟชั่นสินค้าเสื้อผ้ากางเกงแฟชั่นต่างๆ ลดลง Vehicle ยานพาหนะรถยนต์ลดลง อันนี้ครับจากการเก็บข้อมูลนะครับของคนที่ค้นหาข้อมูลต่างๆนะในสินค้าต่างๆ ปรากฏว่าจากการค้นหาพบเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าสรุปการวิเคราะห์ได้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคโควิด -19 เขาจะเน้นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นในการดำรงชีวิต ในการใช้ชีวิต และก็ในการทำงานที่เป็น work from home หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่จะเอื้อประโยชน์ให้ อันเนี้ยจะมีคนซื้อเยอะ แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ที่ไม่ได้มีประโยชน์แล้ว หรือว่ามีแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่ม หรือยังไม่จำเป็นน่ะก็จะไม่ได้ถูกการค้นหาจะน้อยลงเมื่อเทียบกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของพฤติกรรมผู้บริโภคยุคโควิด -19 60 ทฤษฎี New Normal นะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดแบ่งเป็น 10 ประเภทนะ อันนี้จากการรวบรวมของ Addict นะครับที่รวบรวมขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับ New Normal นะครับที่จะเกิดขึ้นใหม่หลังยุคโควิด -19 ในด้านการท่องเที่ยวอ่ะหนึ่งก็คือการเดินทางท่องเที่ยวจะเป็นลักษณะแบบกลุ่มเล็กๆ หรือว่าเดินทางคนเดียวมากขึ้น 2 คือผู้ที่มีอายุครับจะเลือกเดินทางในระบบทัวร์มากกว่าเดิม 3 ก็คือผู้บริโภคครับยอมจ่ายให้กับที่พักที่ได้มาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ หรือว่าถูกสุขอนามัยนะครับ 4 คือบริการประกันการเดินทางจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวยินดีจ่าย 5 นะครับการเดินทางโดยเครื่องบินนะจะเป็นทางเลือกที่นิยมมากขึ้น 6 ก็คือนักท่องเที่ยวครับจะเชื่อข้อมูลจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อันนี้คือ New Normal ทางด้านการท่องเที่ยวที่จะเปลี่ยนไปนะครับหลังจบยุคโควิด -19 แล้ว นะ2นะครับที่เป็นเรื่อง New Normal ทางด้านการแพทย์และความสะอาด 1 คือผู้คนนะครับจะยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่เป็นพฤติกรรมปกติมากกว่าเดิม 2 คือผ้าปิดปากจะกลายเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ 3 ทุกบ้านจะมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทางการแพทย์เป็นเรื่องปกติ 4 คืออาการป่วยเล็กน้อยจะไม่เล็กน้อยต่อไป พอเริ่มเกิดความแคร์แล้วครับ 5 ความสนใจในความรู้เกี่ยวกับการแพทย์เบื้องต้นจะเพิ่มขึ้น 6 การขอคำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญสุขภาพกายและจิตจะกลายเป็นเรื่องปกติ 7 การรักษาความสะอาดในพื้นที่ระบบ โดยสาธารณะ 7 การรักษาความสะอาดในพื้นที่ระบบโดยสาธารณะ 7 การรักษาความสะอาดในพื้นที่ระบบโดยสารสาธารณะจะกลายเป็นความปกติ 8 ความสะอาดในห้องน้ำสาธารณะจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพยายามจะทำให้ดีขึ้นนะครับ 3 นะครับ New Normal ด้านการรับประทานอาหาร 1. การเลือกวัตถุดิบประกอบอาหารจะมีความพิถีพิถันมากขึ้น 2. เลือกรับประทานอาหารตามห้างสรรพสินค้ามากขึ้น 3. การติดตามร้านทั่วไปจะเลือกจากลักษณะภายนอกที่ถูกสุขอนามัย 4. การใช้ช้อนกลางจะเป็นวิธีการกินในพื้นที่ส่วนรวมที่ทุกคนยินดีจะทำ 5. ผู้บริโภคอาจจะมีความระมัดระวังในการเลือกทานเนื้อสัตว์แปลกๆมากยิ่งขึ้น 4. New Normal ด้านการออกกำลังกายนะครับ 1. กิจกรรมการออกกำลังกายจะเป็นทีมจะมีมาตรฐานมาตรการความปลอดภัยที่มากขึ้น 2. กิจกรรมการออกกำลังกายที่บ้านเพื่อหลีกเลี่ยงผู้คนและแหล่งของเชื้อโรค 3. ผู้คนนะครับจะสนใจกิจกรรมแบบเดี่ยวมากยิ่งขึ้น 4. ผู้คนจะเลือกสถานที่เล่นกีฬาที่มีมาตรฐานมากขึ้น 5. จะเกิดกลุ่มการพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาแต่ละประเภทมากขึ้นนะครับ 5. New Normal ด้านการทำงานและการศึกษา Education ลักษณะการทำงานระยะไกลจะเป็นรูปแบบการทำงานที่ปกติ คือเป็นออนไลน์ปกติละ การประชุมออนไลน์จะเป็นรูปแบบที่องค์กรใช้มากยิ่งขึ้น การเช่าออฟฟิศใจกลางเมืองจะลดลงเพราะทำงานที่บ้านได้ คนในองค์กรจะศึกษาและใช้เครื่องมือในการสื่อสารมากขึ้น จะมีการเพิ่มการเรียนการสอนคอร์สออนไลน์ให้กับพนักงานมากขึ้น การทดสอบบางรูปแบบก็จะมีการใช้ระบบออนไลน์มากขึ้น จะมีหลักสูตรการเรียนการสอนกับคนจำนวนมากในระบบออนไลน์มากขึ้นเห็นไหมครับ โดนเปลี่ยนเป็น New Normal ใหม่เลย 6 New Normal ด้านการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสิ่งของที่จำเป็นจริงๆมากขึ้น ผู้บริโภคจะหันมาสนใจสินค้า local ระดับท้องถิ่นหรือว่าสินค้าในประเทศมากขึ้น ผู้บริโภคจะนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้มาขายมากขึ้น บริการ Delivery จะเป็นทางเลือกที่สำคัญของผู้บริโภค การขายสินค้าออนไลน์จะเป็นที่นิยมมากขึ้นไปอีก ผู้บริโภคจะเลือกใช้แบรนด์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมในสังคมที่เป็น CSR ต่างๆ พวกนี้ครับ และทำเพื่อคนอื่น ที่อยู่อาศัยนอกเมืองจะเป็นที่สนใจของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ผู้บริโภคจะให้ความสำคัญในส่วนของห้องทำงานในบ้าน เพราะนี่จะเป็น work from home มากขึ้น การใช้ระบบแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัลกำลังจะกลายเป็นเรื่องปกตินะครับ 7 New Normal ด้านรูปแบบการเสพสื่อ ระบบสตรีมมิ่งจะเข้ามามีอิทธิพลในผู้บริโภคมากขึ้น สื่อใหญ่จะมีการจัดกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น อาชีพสตรีมเมอร์กำลังเป็นที่สนใจของผู้คน ข่าวสารบ้านเมืองจะเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจมากขึ้นกว่าเดิม คอนเทนต์บันเทิงยังคงเป็นที่สนใจอยู่เสมอ ผู้คนต้องการคอนเทนต์ How to มากขึ้น อันที่อาจารย์บอกไป ผู้บริโภคมองหาแนวทางการทำงานใหม่ๆ จากคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ 8 New Normal พฤติกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยี ผู้คนบางกลุ่มต้องการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ใช้รับรู้ข่าวสารได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้บริโภคต้องการเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัย ผู้บริโภคต้องการเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น 9 New Normal ด้านเศรษฐกิจ รูปแบบภูมิรัฐศาสตร์ประเทศจีนจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การฟื้นฟูเศรษฐกิจต้องอาศัยภาครัฐและธุรกิจขนาดใหญ่ ผู้ประกอบการจะลงทุนกับการใช้เทคโนโลยีในการทำงานมากขึ้น เงินตราดิจิทัลจะเป็นสิ่งที่แต่ละประเทศให้ความสนใจ 10 New Normal ด้านธุรกิจ ธุรกิจด้านเทคโนโลยีขั้นสูงจะมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ธุรกิจสตาร์ทอัพจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้น เพราะยังเป็นช่วงที่เวลาที่นักลงทุนอาจจะต้องชะลอตัวอยู่ในการลงทุน ธุรกิจต่างๆจะลงทุนกับระบบอีคอมเมิร์ซมากยิ่งขึ้น ธุรกิจแฟชั่นจะมีแพลตฟอร์มของตัวเอง เช่นแบบเป็นห้องลองเสื้อผ้าผ่าน 3D Showroom เงี้ย ธุรกิจร้านค้าปลีกที่ขายสินค้าไม่จำเป็น เช่นอุปกรณ์ก่อสร้างของตกแต่งบ้านต่างๆ จะต้องปรับตัวเข้าสู่ระบบออนไลน์ ธุรกิจร้านอาหารจะปรับดีไซน์ใหม่ เพิ่มระยะห่างมากขึ้น Social Distancing นะครับ อันนี้ครับคือลักษณะของ New Normal ที่จะเกิดขึ้นหลังจบโควิด -19 แล้ว เราในฐานะเป็นผู้ประกอบการนะครับ เราลองดูนะว่าธุรกิจของเราอยู่ในด้านไหนนะครับ หรือว่ากระทบด้านไหนบ้าง เราพยายามปรับให้เป็นในรูปแบบ New Normal ใหม่ที่เกิดขึ้น เพื่อจะทำให้ธุรกิจเราสามารถอยู่รอด หรือเพิ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใหม่เข้าไปด้วยนะครับ